ทีแรกสองหมื่นสามพอดีเคิงขุดขุมพิษแหละจ้างใหม่อีก จ้างใหม่ก็เลยเพิ่มให้อีกสี่พันเป็นสองหมื่นเจ็ดบัดนี้รวมเบิดเนาะ
สองหมื่นเจ็ดบาท
ถือว่าแล้วเบิด
แล้วเมื่อแต่โครงหลังคากับก่อแอวหลังจากนั้นก็ชุดต่อไปกับเพิ่นก็สิว่าราคาใหม่อีกหั้นนะพี่น้องเอ้ย
อืม ก็แอวกับมุงซื่อ
แม่นๆเป็นชุดเป็นชุด ไป ดินนี่จักสิมาสิประมาณจักรถเนาะใหญ่แฮงหั้นนะ
สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็สิเดินทางไกลในพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะสิได้ไปหาทางพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ้านดงมะแงวพี่น้องเนาะก็ค่อนข้างว่าลมในมื้อนี้ก็ได้ก็เลยขี่รถใหญ่ไปพี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อกันตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้อ่าอยู่ที่บ้านน้องแพรวาพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางบ้านแม่ฮักของน้องแม่น้องมินตาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังอยู่
ตอนนี้ก็ลมพี่น้องเอ้ยพบเจนั่นเจนี่อยู่นี่
สบายดีน้องเมย์สบายดีลูก
โอ้ยสบายดีเด้อน้องมี
สบายดีป้าลุงนะลูกเอ้ยน้องเมย์โอ้ยมอมแมม <laughs>
ลมเนาะ
วันนี้สิมาถามข่าวถามข่าวก่อน
ถามข่าวหยังอีก
เดี๋ยวก็ล้มกันไปหลายก็ลืมจนลืมถามว่าเป็นจังใดพญาติพะเยาเพิ่นหั่นนะ
โอ้
ยังคือเก่า
ยังคือเก่าอยู่บ่
โดย
อืมสิบ่ได้ผ่าตัดบ่ซะ
บ่ฮู้เด้คันมันบ่เซาก็ได้ผ่า
โอ้คันบ่เซาน่ะสิได้ผ่า
เพราะว่าบ่เซาแล้วแหละคือสิน่าน่าสิได้ผ่า
เออ
<laughs> เพราะว่ากินยาก็บาดคลำบาดบ่คลำ
เจ็บได้ผ่าเจ็บปวดคือหยังเนี่ย
อืม
เจ็บแหละ
อื ม
จำเป็นแล้วเนาะ
<laughs>
เป็นพยาธิก็มันก็จักความเฮ็ดเนาะ
คือทางเอื้อยเด้ซั่น
บ่ได้ปัวแหละเพิ่นถือผ้า
เราถือผ้าแล้วบ่ตอนนี้อืมคือได้ยินข่าวว่าห้องน้ำใช้บ่ได้ซั่นบ่
แม่นใช้บ่ได้
อ๋อ มันเป็นหยังเนาะ
บ่ฮู้แหละมันเวลาถ่ายแล้วมันลาบ่ลง
แบบมันคือมันเต็มได้อันนี้น่ะเนาะ
แม่นแต่ว่ามันบ่ได้เต็ม
บ่เต็ม
เขาตั้งหัวส้วมผิด
อ๋อแสดงว่าใช้มาได้จักเดือนหาที่ตั้งมา
สิเว้าก็
ที่แรกหั้นเด้ซะ
ทีแรกอะใช้สบายอยู่บัดผ่านมาอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ใช้บ่ได้
โอ้หากใช้ได้ประมาณสองสามทิศคันสิเว้าแล้วก็
เออ
หลังจากนั้นใช้บ่ได้เลย
แม่น
โอ
ก็เลยว่าสิเปลี่ยนส้วมใหม่
้ เปลี่ยนหัวส้วมใหม่อืมติดตั้งใหม่เนาะ
โดย
ช่างได้มาเฮ็ดบัดนี้สิให้เพิ่นแก้ให้
โอ้
ว่าสิเอา
ใหม่บ่
<laughs>
เออ
สร้างเฮ็ดเรือนนี่แหละ
โอ้เอาพอดีให้เพิ่นแก้ให้เลยซั่นว่าแหละ อืมโดยโดย
ตอนนี้กำลังก่อแอวเทคานเนาะทางเฮือนเพิ่น
โอ้น้องเมย์อยากได้เงินบ่เอาบ่เงินนี่เอาบ่เงินซื้อนม
โอ้อยากได้เงิน
โอ้บ่แม่นใบนี่แต่ก่อนเบิ่งเด้อ
บ่แม่น
นี่
กินขนมหลายเป็นหวัดได้นางเอ้ย
นี่ ยังบ่ได้ให้ซ้ำ
อากาศหนาว <laughs>
โอ้น้องเมย์น้องเมย์อยากไปไสก็ว่าเมื่อกี้นี่
เดี๋ยว ฮะ
อยากไปไสน้องเมย์ซื้อนมบ่โอ้เอาบ่เงินซื้อนม
ชื่อนมอมเป็นหวัดเด้อเจ้า
ซื้อขนม คันซื้อนมอมแล้วบ่ให้ได้เงินนี่นมอมเลยสิเป็นหวัดเด้ขนมอมอาถูกงามๆมาถูกงามๆเอาเงินให้โอ้เอา
ใส่เด้อ
ว่าจังได้เอาเงินให้แล้วว่าจังได้บัดนี้
ใส่เด้อ
โอ้ยโดยโดย
สองพัน
<laughs> คือสิแซวแซวเนาะไผว่าเนาะกลางคืนมาเนาะหลายคนเนาะ
เงียบ
ฮะ
เงียบ
เอ้า
กลางคืนมากะ
สมอย
แม่น
เออ
เจไผเจมันแล้วเนาะ <laughs>
แม่
กลางเว้นที่ไหนใครแน่เนาะ
กลางเว้นน่ะแซ่บๆคนกลางเว้นน่ะมัน
อืม
หกโมงขึ้นไปเลยกะจักไปไส
เออ
คือทางบ้านนี่ก่อก่อแอวขึ้นนี่สูงแฮงบ่เท่าใด
จักเด็กชมพู
ได้บ่เมตร
เพิ่น
ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
เพิ่นยังก่อขึ้นอยู่ได้หะเนาะ
แม่นยังก็ขึ้นอยู่
อ๋อเวลาเราสิเอาขี้ดินมาคูนมาใส่ห้องนี่หลายเติบได้นี่อือเบิดหลายรถ
หลาย
อ๋อสิประมาณจักรถได้นี่เนาะ
อยู่ รถหนึ่งเท่าใดอยู่พี่
มา
อยู่บ้านท่านนี่รถหนึ่งสองแสนห้าเนาะ
สองแสนห้าอยู่บ้าน
รถดำหกล้อนี่นะ
รถก็บ่ใหญ่ปานใดได้
แม่นเมื่อก่อนนี่ก็แสนแสนเช้าปีนี้นี่สองแสนห้า
สูงขึ้นทุกปีทุกปี
แม่นเพราะว่าน้ำมันก็แพง
อันที่อันเจ้าเฮ็ดแบบแต่ละขั้นแต่ละขั้นปานนี้โทรถามพ่อบ่หรือจั่งใด
โทรถามเพิ่น
โทรถามเพิ่นแล้วเพิ่นแนะนำไปแต่ละขั้นแต่ละขั้น
แม่
อ๋อแสดงว่าความสูงความหยังนี่ก็ถามเลาได้นี่เนาะ
แม่
อ๋อ
เราเช่าก็เราสั่ง
อื
โอ้
ม
เขาจะได้แบบนี้
เออเอาหน้าเท่านั้นเนาะความ
เออ
โดย
สูงเท่านั้นว่าซั่นซะเออ
หน้ายังก็สาวนี่สิบห้า
โดยฮู้
<laughs> บ่ค่อยรู้เนาะคือ
ของพ่อเพิ่นเป็นคนสร้างเด้
โอ้ทุกอย่างที่ว่า
ว่าแล้วก็พ่อเพิ่นโทรสั่งทั้งสร้างเพิ่นทั้งสร้างอันบน
นั่น
แม่
เสาเลย
โดย
คือคือทางไทว่านี่บ่ค่อยรู้หยังเนาะ
บ่ฮู้
<laughs>
เงียบถ้าว่าสั่งเจ้าคือสั่งรถ
<laughs>
บ่จักว่าเป็นแบบใด
เอา บ่ฮู้ว่าเท่านั้นหน้าเท่านี้เนาะ
โดย
อ่า
เออทางแม่เพิ่นไปซื้อกับข้าวมาเลี้ยงช้างเพิ่น
โดย
อาหารเที่ยงมื้อนี้
ถือ ถือว่าเป็น
ได้หยังนั่น
เลี้ยงปลาทู
โอ
โอ้ อาหารทะเลมาเลี้ยงสร้างพี่น้องเอ้ย
้ <laughs>
มื้อเช้านี้เราเลี้ยงอะนะแกงไก่ว่าซั่น
แกงไก่
โอ้ข้าวเช้าก็เลี้ยงเลยบ่
เลี้ยงทั้งเช้าทั้งเพลตอนแลงก็จะว่าเลี้ยงบ่จ๊ะโอ้เดี๋ยวว่าเลี้ยงไว้สามข้าว
บ่
<laughs> เลี้ยงดีไปซี่ห่วยช้างนี่
สร้างเฮ็ดเฮ็ดซ่าๆเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> ไวสมควรอยู่ละกอก็ได้ก็กอแวบแวบ
ไว้ สร้างเพิ่นก็บ่มีกรรมกรมีแต่สร้างเบิด
ง่ายอยู่ดอกทางน่ะ
อ่า
สบายอยู่เนาะเว้ากันง่าย
บ้านบ้านเฮาเองเนาะ
แม่น
ก็กับบ้านเฮาเองสบายอยู่
เสาสองต้นนั่นคือจ้อแท้ตั้งเฮ็ดหมู่นั่นบ่
แม่น ตั้งแนวนั้นมันมีห้องน้ำเด้นั่นน่ะ
ฮะ
มันสิมีห้องน้ำ
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นไว้แล้วสิเฮ็ดเกาะห้องน้ำออกไปหั่น
แม่น
เออเป็นทรงว่าซั่นซะเป็นทรงของเพิ่น
เฮือนครัวน่ะอยู่ทางใดก็
ถ้าเบิ่ง เรือนครัวเด้
เออที่เจทางนั้นอืม
ก็ ถ้าเบิ่งว่ามันแล้วอันนี้ก็ยังงงอยู่
เฮ้ยยังงงเนาะ
<laughs>
ยังงงแฮง
<laughs> ว่าแล้วกับผู้เฮ็ดเทือนน่ะอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย
ผู้ออกแบบ
<laughs> ผู้ออกแบบผู้เฮ็ดน่ะอยู่ต่างประเทศพุ่น
อันนี้ผู้คุมงานบ่
อันนี้ผู้คุมงานน่ะนี่ ว่าแล้วกับผู้แนะนำผู้เบิ่งว่าซั่นซะ
เออ ผู้เก็บกำเบิ่งไปแต่ละมื้อแต่ละวัน
เก็บกรรม ติดตามแต่ละมื้อแต่ละวัน
อิหยังขาดอิหยังเหลือ
แบบนั่นแบบนี้ความสูงขนาดนี้แหละแม่นแม่นทั้งพออยู่ทั้งต่างประเทศพุ่น
อืมขี้ฝุ่นไงใช่แหละบัดนี้ลมพี่น้องเอ้ยมันแปลนเนาะ
โดย
สิก่อไว้ไว้เฮือนนี่มาบังลมบังดิ
บัดก็ก็บางทั้งนั้นแล้วนี่ก็สิอันนั้นอยู่ดอกเนาะก็สิ
ใครอยู่มันบังลมแทนคันว่าก่อ
ก็สิบังลมอีหยังแล้วบัดนี้อ้าถ้าบัดบัดบัดขึ้นโค้งหลังคานี่แต่ละบ่มันง่ายพี่น้องเลยก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆอยู่ถ้าได้มาทางนี้
คันสิมีโอกาส
คันสิมีโอกาสว่าซั่นซะอันนี้ก็จามแต่โดนๆน่ะบ่ได้มา
โอ้ตั้งแต่ดำนาเนาะจักเดือนแล้วแต่เราพาเพิ่นไปหาหมออยู่มุก
โดย
แม่น
สองเดือนสามเดือนแล้วโอ้ทั้งแม่แล้วย่อข้าวไปให้สร้างแล้วได้อาหารทะเลอ่าทางเราก็เที่ยงแล้วก็สิได้กลับคือกันได้บัดนี้เนาะ
วัน กับกับอีกเทื่อที่ <laughs> ที่สองว่ะ
กลับฮอดบ้านได้บัดนี้หรือว่าสิไปทางใดต่อเนาะเรานี่
<laughs> เฮ็ด ไปทางใดก็ไปแล้วบัดนี้
ไปเยี่ยมยามทางใดทาง
พอดีว่าโดนๆมาเยี่ยมเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็อยู่นำเพิ่นโดนแน่เนาะบ่นะเนาะ
แม่น
โดนๆหาได้มาหั้นนะ
เพราะว่ามาแต่เช้าอยู่มาฮอดพี่ก็ยังสวยเนาะพอดีสิบเอ็ดโมงเด้อมาเมื่อกี้
แม่น อันนี้
ทางบ้านนี่มีครกสีอยู่ติเนาะ
มี
เอาข้าวมาให้เพิ่นก็สิให้เพิ่นไปสีเองเพราะว่ามาแต่เช้าอยู่ก็ยังสวยอยู่เด้สิไปแวะครกสีพอดีค่ำบัดนี้
แม่นนั่นแหละ
ก็เลยบ่ได้แวะข้าวเต็ม
พวกสีใหญ่เขาเจ้าอ่ะเขาเจ้าสีขาวลายหั้นนะ
โดย
มันก็
อันนี้ครกสีในบ้านเราก็สบายอยู่
เขาเจ้าเอาเงินอยู่บ่สีขาวอยู่บ้าน
เอา
กระสอบเท่าใด
สองศอกหนึ่งสบายพันหัวจ้ะ
สองสอบนะ
แม่น
เอาเอาก็เอาสูงแท้เนาะ
ที่ว่าเอาห้ำมาจัก
คือว่าเอาหำ
เออ
อ่าคันเฮาเอาห้ามก็แพงแล้วอ่ะ
เออ
เอาห้ามนำมันเลยแพง
เออคันป้าน่ะบ่ได้เสียบ่
ตีเข้าเอาหำมานำแล้ว
เสีย
เสียคือเก่า
คันปะห้ามก็เสีย
เออ
เสียเลยจ้ะ
คันอยู่แถวเฮานี่คันเอาห้ำนี่บ่เอาบ่ป้าห้ำนี่บ่ได้เสีย
ปะ บ่ได้เสียจักบาทเด้บ่ได้เสียจักกีบจักบาท
เสีย
บ่ได้เสียอยู่แถวเฮาเนาะ
คันว่าเจ้าของโรงสีเพิ่นเอาหำก็แม่นบ่เอาเงินเนาะคันเราเอาเงินเอาหำแล้วแม่นเพิ่นเอา บ่คือกันเนาะแต่ละบ้านนี่ก็ได้
อ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้สวยมาเป็นแฮงลมแฮงเนาะ
ลมลมแล้วบัดนี้ วันนี้ก็มาลิ้นน้ำแม่แพรว่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตูบน้อยเจ้านี่ลมบ่เข้าบ่
บ่
กลางคืนมา ยันว่ามันนั่น ลมเป่า คือว่าแล้วมีผ้าม่านกั้งอยู่เนาะ <laughs> มีผ้าม่านขังอยู่
เดี๋ยวนี้น่ะบ่ได้ข้ามไปมกไปหยังแล้ว
บ่
ยาได้สั่นไปต่ออยู่ไสบัดนี้
บ่ได้เอายาเลยเด้
บ่ได้
ตั้ง
หยุดกินเลย
บ่ได้กิน
แม่นหยุดกินเลย
อืมหยุดกินเลย บัดบัดบัดมันขึ้นเนี่ยบ่เจ็บบ่ลมออกสิบ่ได้ขึ้นบ่
อืม
อ๋อ
บาดลางเทื่อแบบมันลงก็ลงเองมันแบบมันขึ้นก็ขึ้นเองมัน
เออเว้าคืออันอินเทอร์เน็ตนี่เนาะ
อืมบัดลงก็งมจนบ่เห็นได้หน่วย
<laughs> เออ
เออ
คือนั่นน่ะ
มันอย่าคืออย่าคือมันไข้มันบวมแท้นี่
อืม
แม่น
อืมแม่นอยู่
แบบมันลงก็บ่เห็นเลยเด้
เหลียวเบิ่งน่ะเนาะ
เป็นรากยาปะรากไม้พื้นเมืองบ่หยังก็กินเบิ่งอยู่บ่
กินกินบูชานเพิ่นสองพันห้า
โอ้ก็เลยบ่ถูกบ่
กินแล้วผัดบ่ได้คลำ
โอ้โห
กินบ่คะลำ
โอ้ยเนาะ
แม่นใดถ้าเฮากินหากไม้ต้องคะลำใด
เออ ตำบิดน่ะคลำอยู่คลำแล้วผัด ลงไปกินแบบนั้นเทื่อก็ผิดพลาดแบบนี้นะ
กินพิษ อืม
เทื่อก็ไปกินซ่าแกงหน่อไม้
เออ
แกงหน่อไม้พิษแม่นบ่
แม่นพิษแห้งหน่อไม้น่ะกินได้แต่ชิ้นงัว
ชิ้นงัวกินได้อยู่
กับ ปลา ปลาขาวเท่านั้นสองชนิดนี้
ปลาขาวเป็นปลาปากปลาหยังนี่บ่แบบนี้บ่
กินได้แต่ปลาขาว
ปลาขาวอย่างเดียวปลาขาวนะ
ปลาขาวนะมันก็หายากเลยเนาะ
เลย แม่นบัดนี้กินกับซีนมันมันก็บ่ยากเลย
แม่นแหละ
แม่นหั้นแหละเราก็ต้องคือเกะหน่อไม้หน่อมันเรากินซับกันไปนี่ก็ไคเนาะ
กินซี้นหลายก็เบื่อ
แม่นกินหน่อไม้บ่ได้เลยกินแห้งขึ้นรถ
โอ้
เออ มันก็หลงกินแหล้วคนเราเนาะ
แม่น
อืม
เทื่อก็ลงบัดนี้บ่ได้ลงก็กินเลย
<laughs> ตั้งใจกินบ่ ก็อย่าแล้วหาปะหาปะหากไม้หากยาแล้วก็กินก็บ่เป็นหยัง
ซื้อขนมเลยพวก เอาไปปันน้องกินแน่ลูกป้าเงินก็เป็นกับเป็นกอบเนาะ
อ่า เอาเอามาให้แม่อีกบ่ลูกเอาปันกันลูกล่ะปันกันเด้ออ้า
เอาไป ไป ไปปั่นกันไปลูกไป
เพิ่นสิมาคืนเด้อ
เอออยากมาส่งคืนอีกบ่เอาแล้วให้เลย
เออเอาปันเอื้อยในเด้อลูกเด้อ เด้เหียบ่แล้ว
เออไปซื้อแล้วก็มาส่ง
โอ้จักปั่นหมู่เลยดิ
เนาะ ไปซื้อแล้วก็มาส่งจักความอยู่ จักปีก็
สี่ปีปลาย
สี่ปีกว่าปีหน้าเพิ่นแล้วจังได้เข้าปปเกียม
สี่ปี
ปีหน้าเพิ่นละ
ยังบ่ได้ไปเรียนหรอวะ
เพิ่นว่าสิเข้าวันอนุบาลหากบ่มีอนุบาลบ้านเฮาเนาะ
แม่ คันสี่ปีปลายคันใหญ่กว่านี้เพิ่นก็ฮับเข้า
อืมอันนี้ยังน้อย
แม่น ผู้สี่ปีก็มีแต่ว่ามันใหญ่กว่านี้
คือทางพ่อนี่เพิ่นโทรมาหาคุมื้ออยู่บ่
โทรมาตลอดนะ
โทรมาตลอด
โอ้ เราก็ต้องติดตามแล้วเงยก็ขึ้นลื่นให้ได้ซั่น <laughs> เฮ็ดจั่งใด
ติดตามผลงานทั้งบ้านทั้งเรือนแหล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเป็นคนออกแบบแนวแนวจั่งซั้นจั่งซี้เนาะเราก็ต้องโทรตลอดคือว่าหั้นแหละ
โดย
ดีแล้วดีใจนำ จะได้มีหวังอยู่หวังเซาแน่นหนาแหน่
ไว้วะ
เอ้อเอาไว้
ย้านมันเหี่ย
มีแต่ใบ
เงินหลายอีหลีนี่
<laughs>
เมื่อคืน
อ้าพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี้เพิ่นบ่ได้งานติบุญกฐินนะ
งานงานเบิดคืน
เบิดคืน
ไปทอดแจ้ง
เออ
มีรำวงพร้อมบ่
แม่นสองมื้อสองคืนวานนี้ก็แม่นมื้อนี้ก็แม่น
อืมมื้อนี้ก็มี
มื้อนี้
แม่น
มื้อนี้ก็ยังมีอยู่
สองมื้อสองคืน
เออ
เออ
บุญกฐิน บุญกฐิน
บุญกะบุญกฐินบ่แม่นเสียงตู้อยู่บุญบ่ซั่น
จังหวะ
ปะกลับบ่
ครับ
อืมพี่น้องเอ้ยมา
ขอโตก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายด
มาเยี่ยมมายาม
ี
มาเยี่ยมมายามแม่แพรวา
โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับทางบ้านทางเรือนของน้องเพิ่นนี่ก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในการก่อสร้างพี่น้องเอ้ยผู้เนาะ เพิ่นเฮ็ดพี่สั่งผูกใบคูณใบย่อใช่พี่น้องเอ้ยมีเต้าน้ำเนาะ เป็นประเพณีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านในเรือนเพิ่นอยู่ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างทางบ้านน้องแพรวาก็รู้สึกดีใจนำเพิ่นหลายหลายพี่น้องเอ้ย